จงสำนึกบาป Legendary! ไม่มีที่ Your team has been defeated. สำนึกบาป ล้างบางความชั่ว Legendary! ไม่มีที่ในสวรรค์สำหรับเจ้า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนคนที่เป็นมือใหม่ที่หัดเล่นลอเรียวนะครับมาบอกเทคนิคว่ารำยังไงเนี่ยให้ช่ำเหมือนเม็ดส้มนะครับมีน้องคนนึงนะครับคอมเมนต์บอกผมว่าพี่คะหนูเล่นลอเรียวทีไรอ่ะพุ่งเข้าไปหาศัตรูปุ๊บเปิด ulti ปั๊บยังไม่ทันรำเลยขิดก่อนซะแล้ว อันที่จริงเนี่ยมันมีเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเทคนิคที่จะทำให้เรารำช่ำรำนานรำถึกนะครับจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สำหรับเทคนิคที่1นะครับก่อนที่เราจะรำเก่งๆเนี่ยเราก็ต้องรู้จักกับ skill ของตัวละครกันก่อนใช่ไหมจะพูดง่ายๆเลยก็คือทุก skill ของลอเรียวนะครับเมื่อปล่อยโดนศัตรูแล้วศัตรูจะได้รับ stack บนหัวแบบนี้ และเมื่อครบ3 stack แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราปล่อย skill ครั้งต่อไปโดนศัตรูนะครับ stack ก็จะทำการระเบิดสร้างความเสียหายจริงให้แก่ศัตรู และยิ่งศัตรูอยู่รวมกันเยอะเท่าไหร่นะครับ stack ก็จะยิ่งระเบิดแรงขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เมื่อ stack ระเบิดแล้วเราจะได้รับการฟื้นฟู HP ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับให้เรารำใส่ศัตรูที่ยืนใกล้ๆกัน เพื่อให้เราได้ฟื้นฟู HP เพิ่มมากขึ้น จะทำให้เรามีเลือดเยอะแล้วก็รำนานกว่าเดิมครับผม เทคนิคต่อไปนะครับ บางคนที่เพิ่งมาจับลอเรียวเนี่ย เอ๊ะสงสัยว่าแบบบางทีทำไม skill 2มัน cooldown ช้าจัง เอ๊ะทำไมบางทีมัน cooldown เร็วล่ะ ทุกคนเห็นวง skill อันนี้ไหมครับ ถ้าหากว่าเราใช้ skill ไม่โดนศัตรูเนี่ย หรือว่าศัตรูไม่ยืนอยู่ในวง skill 2ก็จะ cooldown ช้า หรือว่าไม่ลด cooldown ให้เรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ skill 2ให้ศัตรูอยู่ในวงนะครับ จะทำให้ลด cooldown skill 2เร็วขึ้น จะได้ทำให้เราเนี่ยรำพลิ้วนะครับผม เทคนิคต่อไปนะครับนั่นก็คือระยะของการใช้ skill 2ครับถ้าหากว่าเรา blink เข้าไปหาศัตรูแบบนี้ อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage จากศัตรูมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับในทางที่ดีนะครับเราไม่ควร blink เข้าหาศัตรู แต่เปลี่ยนเป็น blink แบบเฉียงเอานะครับจะทำให้เราไม่ได้รับ damage จากศัตรูเยอะเกินไปนะครับทำให้เรายืน fight นานขึ้น สำหรับเทคนิคสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเทคนิคหลบ skill ศัตรูแม่นๆนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับ โดยเรานะครับจะต้องสังเกตว่าศัตรูเนี่ยจะปล่อย skill ใส่เราตอนไหน พอศัตรูปล่อย skill มาแล้วให้เราใช้ skill 2หลบเลยนะครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยจะเป็นอมตะทำให้เราไม่โดนทั้ง damage แล้วก็ stun ครับ เทคนิคนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าต้องอาศัยการฝึกฝนจากตัวเองล้วนๆเลย ถ้าหากว่าเราจับลอเรียวบ่อยๆแล้วนะครับเราก็จะรู้ skill cooldown ของตัวละครฝั่งตรงข้ามแต่ละตัวว่าเขาจะปล่อยใส่เราตอนไหน เราก็จะสามารถหลบได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรำต่อได้ยาวๆเลยครับผมโอเคครับและนี่ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆเลยนะครับที่มือใหม่หัดเล่นลอเรียวเนี่ยควรที่จะรู้ไว้นะครับเดี๋ยวเราลองเอาเทคนิคพวกนี้เนี่ยไปใช้ในเกมจริงกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะสามารถใช้ได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน rank แพลตินัมนะครับ เพราะว่าจะทำให้มันแบบเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ก็เลยต้องมาอัดคลิปจาก rank แพลตินัมนะครับ ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะยังมีตัวดูดเลือดอยู่นั่นก็คือฉี่นะครับ เรายังจำเป็นที่ต้องออกตัดเลือดอยู่นะ เพราะงั้นเราหาอะไรมากันลิงดีกว่า นี่เดี๋ยวผมออกเป็นเกราะสะท้อนแทนมงกุฎก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าลิง late game เนี่ยน่าจะรับมือลำบากเลยลอเรียวเป็นตัวแพ้ลิงนะครับ เกราะสะท้อนเนี่ยก็จะช่วยสะท้อนคีแล้วก็ทำให้เราถึกขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ เคลียร์แบบชิวๆครับไม่ต้องคิดอะไรมากฮึบฮึบหลบหลบหลบเอ้ยนี่นะครับพอเรารู้ว่าแบบเขาจะปล่อย skill ตอนไหนอย่างเงี้ยเราจะหลบง่ายขึ้นนะครับอยู่ที่ความแม่นของการฝึกฝนของแต่ละคนด้วยนะพอเคลียร์กลางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงมาโซนล่างนะครับตอนลอเรียวยังไม่เวล4เนี่ยมันก็ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้หรอกนะครับนอกจากตอดฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆเอาแล้วผมก็เจอคนยืนนิ่งนะครับก็ไม่แปลกหรอก rank แพลตินัมนะเขาอาจจะมีธุระอะไรของเขานั่นแหละโอ้ยไม่มี skill หลบนะครับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเคลียร์กลางต่อเลยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าลิงเขาจะไม่เอากลางนะ ดูเหมือนเทลก็จะยังไม่มานะครับอารูอินน่าจะลำบากนะครับเกมนี้โอ้โหโดนเตะเข้าป้อมเลย <laughs> มาหน่อยดิมาหน่อยดิกุนคาแมโอ้โห โอเคเขาเวล3แล้วเฮ้ยเขาเตะเราไม่โดนเราสวนเขาได้นะ เฮ้ยเกือบตายโอ้โห กด sprint เลยเหรอ <laughs> กด sprint วิ่งหนีเราเลยเหรอนี่ครับนี่ แล้วเขาก็จะเสีย wave กลางไปเราจะได้เปรียบเขานะครับ เฮ้ยฉี่มาฉี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะผมว่านะฮึบตอดเขาไปเรื่อยๆครับตอดเขาไปเรื่อยๆmana เราก็จะหมดเฮ้ยไฟมีไฟมีไฟโอ้โหสวยครับอาดูอิน mana ก็จะหมดแล้วนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลย mana ครึ่งหลอดไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปกลางต่อเพราะว่ากลางดูเหมือนว่าจะมีไฟ ใกล้เวล4แล้วนะครับเดี๋ยว mana เราก็ฟื้นฟูฮึบฮึบหลบหลบอันนี้ <laughs> พยายามดูให้ออกนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะใช้ skill ใส่เราตอนไหนนะครับ ฮึบเคลียร์กลางเคลียร์กลางไปเรื่อยๆก่อน ฮึบพยายามปา skill 1ให้โดน creep 3ตัวนะครับ เลนบนมีลิงกับฉีอุ้ยอย่างนี้ผมมี ulti พอดีเลยผมขึ้นไปจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาถ้าเขาวิ่งมาทางนี้ผมได้เลยนะเว้ยแต่ว่าเขาไม่มาฮะเดี๋ยวในพุ่มน่าจะมีเนี่ยเอ้าไม่มี <laughs> ในพุ่มไม่มีโหฉี่เข้าไปนานแล้วลิงก็ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับถือว่าเราขึ้นมาเคลียร์ creep ให้เพื่อนแล้วกันนะแบบดีกว่าปล่อย wave ให้มันแบบว่า ให้มันไม่มีใครเอาอ่ะเราจะได้รวยไวขึ้นนะครับนี่ขอจิกเลือดด้วย <laughs> เคลียร์กลางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปช่วยล่างกันเลยนะครับคิดว่าน่าจะได้สัก kill น่าจะต้องเปิดไฟแล้วล่ะเฮ้ย ผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ฮึบโอ้โหไม่มีล้าง <laughs> ไม่มีล้างโดนยกแบบนี้โดนยกแบบนี้เฮ้ยยังลำต่อได้ โอ้โหลิงทุบแรงมากเลยครับอันนี้ผมห้าวเองนะทุกคนอย่าไปเลียนแบบนะครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่มีล้างด้วยไงเมื่อกี้ผมรีบกดเกิน มาครับเกิดมาก็มาเคลียร์กลางเหมือนเดิมนะครับ <laughs> คืออย่าเอาไปทำตามนะช็อตเมื่อกี้โอ้โหและเตะก้นผมเฮ้ยเข้ามา2คนแบบนี้เปิด ulti เล่นได้นะครับเพราะว่า stack จะระเบิดเยอะขึ้นเฮ้ยงั้นเอาแลดีกว่า <laughs> นี่ได้แลนะครับสวยลิงน่าจะได้ฉี่นะโอเคตอนนี้ดูเหมือนอาเลนจะมาช่วยด้วยนะครับสวยครับ ไปเมื่อกี้สวยมากโอเคแล้วเทลขึ้นมาทำอะไร <laughs> เทลเขาขึ้นมาทำอะไรเนี่ยจริงๆเทลไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะครับช็อตเมื่อกี้ควรอยู่กับอาดูอินนะเมื่อกี้ เฮ้ย ulti ผมอีก3วิ ulti ผม3วิ ต่อเลือดไปก่อนครับเพื่อนๆ ulti 3วิ ulti 3วิไม่ต้องใช้ ulti อันนี้ไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้นะลัมเบอร์จะตุยแล้วโอเคสวย อุ้ยแล้วเทลยืนนิ่ง <laughs> เทลเนี่ยทำให้ผมแบบ เฮ้ยตกใจนะครับ มัวแต่โบดอยู่ล่างนะครับไม่มีใครดูกลางเลยดูเหมือนแลนนะครับกำลังจะแบบว่าดันป้อมกลางของเราแต่ว่าเรากันทันนะครับแลนไม่ได้มี damage ตีป้อมขนาดนั้น เขาหนีไปทางนี้อุ้ย เลนบนแตกเลนบนแตกไปแล้วอุ้ยผมสู้ได้นะครับผมสู้ได้นะเปิดวงครับลำ จะพุ่งไปทางไหนครับแลน ตอนนี้เราก็เสียบนไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะชนะอยู่นะครับเกมนี้ เดี๋ยวพี่หินใจเย็นสิครับขอเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวผม warp กลับบ้าน ขอ warp กลับบ้านก่อนนะครับไม่มี mana เล่นแล้ว มาแล้วครับเลนกลางดูเหมือนว่าลิงกับแรดจะอยู่นะครับแรดแหลมมากแรดแหลมมากอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ต้องเจอลำอย่างนี้ต้องเจอลำสวย โอเคครับแรดยังแหลมเลยนะครับเมื่อกี้โอเคฉี่น่าจะไม่รอดนะครับฉี่น่าจะไม่รอดเดี๋ยวเราไปแบบว่าปิดฉี่ดีกว่า รอดไหมอุ้ยฉี่รอดเฉยเลยเฮ้ย อ้าวไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟาร์ม creep ไปก่อนฟาร์ม creep ไปก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่หินของเรามานะครับลัมเบอร์มาโอ้โห <laughs> ทุบผมอีกแล้วนะครับพี่ นี่แน่ฮึบ ทุบผมหมอทุบผมหมอโอ้โห <laughs> หนีเร็วมากครับโอ้โหโอ้โหป้อมตีป้อมตีไม่เป็นไรครับ เราก็ warp กลับบ้านสวยๆอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามป้อมนอกแตกไป3ป้อมแล้วนะครับเราก็มาออกลางกับเพื่อนอุ้ยดูเหมือนว่าลิงจะพลาดท่านะครับลิงน่าจะแหลม ฮึบ slow ลิง slow ลิงสวย พอได้ลิงแล้วนะครับเราก็มากลางกันต่อเลยเพราะว่าฝั่งนั้นเขาเล่นแหลมเหมือนกันนะเนี่ย แหลมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อนนะพี่หินเฮ้ยเขาบวกกันเขาบวกกันข้างบนเขาบวกกันข้างบนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อน <laughs> เราต้องเอาป้อมนะครับทุกคนเกมมันจบที่ป้อมนะเฮ้ยขอบวกด้วยดิอยากลำอยากลำขอบวกหน่อยฮึบโอ้โหแรดวิ่งเร็วมาก ผมวิ่งตามไม่ทันหรอกแบบนั้นน่ะ ฉี่เอาฉี่ได้ไหมเอาฉี่ได้ไหมโอ้ เอาฉีดได้ไหมครับเนี่ย ไม่น่าได้นะ เพื่อนดูเหมือนว่าจะถอยกันแล้วนะครับ เราก็ต้องถอยแล้วเพราะว่าไม่มี ulti เล่นแล้ว อู้บนเข้านะครับ บนเข้า ให้อาดูอินกันดีกว่า ให้อาดูอินกับเทลกัน เดี๋ยวเรามาลำนี้เลยดีกว่าฮึบ เฮ้ย เอานี้ดีกว่า เอาลิง สวยครับ ต่อไปก็เป็นฉีกับลัมเบอร์นะครับโอ้ย จะโดนทุบไม่เป็นไรกดล้างทัน โอ้ผมมาน้ำหมดอีกแล้ว <laughs> มาน้ำผมหมดอีกแล้วโอ้โหต้องกลับบ้านอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เลนกลางบวกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องเล็งพวกแรดกับลาวิวนะครับโอ้ยลาวิว ลาวิวโดนเราเข้าไปนี่เจ็บกันนะครับเนี่ยฮึบนี่โดนเลย โดนเลยพี่หิน stack ระเบิดตุยไปเลย สวยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างต่อเลยนะครับ ล่างดูเหมือนว่า creep กำลังจะเข้าแล้วนะ เอ้ย เกมนี้น่าจะชิลนะครับ เพราะว่าใช้เทคนิคล้อเลี้ยวไง ใช้ <laughs> เทคนิคล้อเลี้ยวทำให้แบบว่าเราลำแบบโคตรตึง เอ้า เทลโดน เทลโดนซะงั้นอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวแก้แค้นให้เทลดีกว่า แก้แค้นให้เทลดีกว่า ฮึบเปิด ulti สวย แล้วเราไม่ได้ kill ไง <laughs> เสียดายจังอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ แบ่งๆ kill กันไป ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว เราจะไปห่วง kill ทำไม เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โดนตัน โดนตัน ไปช่วยเพื่อนไม่ทันเลย ulti ผมก็ไม่มี ทำไงดีศัตรูอยู่จุ่มกันแบบเยอะมาก แต่ว่าไม่มี ulti โอ้ทำไงดี เฮ้ย ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ออกมาดิ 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 ลัมเบอร์ดูเหมือนว่า <laughs> ลัมเบอร์ดูเหมือนจะตอบรับคำเชิญผมนะครับ มาพี่ลัมเบอร์ พี่ลัมเบอร์ต้องเจอนี่ ลาวิว ลาวิวคนต่อไป สวย เอามวยอยากโดน มวยอยากโดนอีกคน มวยอยากโดนอีกคน เออ โอ้โห ถ่ายเข้ามาในป้อมเลยเหรอ เดี๋ยว ได้ลิงมาตัวหนึ่งครับผม ต่อไปไปเล่นกับฉีต่อนะครับ ฮึบ ฉี อู้ skill ผมแรงมากเลยนะครับเนี่ย ฮึบ ปาดักทาง สวย แรดมา แรดมา ไม่กลัวครับ ไม่กลัว ฮึบ กดล้าง เออ โอ้ย ทำไมเราจะลำอะไรลำตึงขนาดนั้นนะ อะไรจะลำตึงขนาดนั้นนะ โอ้โห โอเคครับ ไม่มีใครเอาเราลงได้แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ลัมเบอร์มาอีกแล้ว <laughs> ลัมเบอร์ไม่เข็ดลาวิวไม่เข็ด ลาวิวต้องเจอผมอีก เอ้ย โอ้โห ลาวิวมายืนยิงอีกเลยเหรอ ลิง ลิงมา ลิงมา ลิงไม่รอด โอ้โห <laughs> combo อะไรเนี่ย ตอนแรกมันจะไม่โดนแล้วนะกระสุนลาวิวอ่ะ โห ลัมเบอร์นี่แบบทุบให้ผมโดนเฉยเลย มา ulti ผม cooldown เสร็จแล้ว ลาวิวอยากโดนไหมลาวิว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เยอะเกิน เยอะเกิน แต่ตัวอยู่เยอะๆแบบนี้นะครับ stack ระเบิดเยอะ เออ ได้มาหนึ่ง kill แล้ว ได้มาหนึ่ง kill แล้ว ออกก่อน ออกก่อน นี่หลบ skill โชว์หลบ skill ป้อม <laughs> เป็นไงล่ะ ป้อมแตก3ทางแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep เพื่อให้แบบ creep เข้าป้อมนะเฮ้ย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  มีคนออกเอ้าโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแบกเองฮึบ โอ้รำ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  จะไปไหนครับไปไหนทีนี้ก็เหลือเอาแรดเหลือแรดเอาแรดเอาแรดต่อ ฮึบโอ้โห แล้วก็เหลือลัมเบอร์นะครับลัมเบอร์ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้กันอะไรไม่ค่อยได้หรอกโอเคตอนนี้เราก็จะชนะแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอลัมเบอร์ด้วยขอลัมเบอร์ด้วยคน ขอลัมเบอร์ด้วยคนสวย ตอนนี้ก็จบไปแบบ easy นะครับผม จบเกมครับและนี่ก็คือคลิปเทคนิคการเล่นลอเรียวนะครับรำยังไงให้รำดานรำเก่งรำช่ำรำเหมือนเม็ดส้มนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะถ้าสมมติว่ามีข้อมูลอะไรตกหล่นไปเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับสามารถแนะนำหรือว่าคอมเมนต์แบบว่าติชมได้เลยนะอยากให้ทำคลิปตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย